สวัสดีเช้าวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เรามาดูสถานการณ์ของ กราฟทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินกันนะครับ สำหรับทองคำครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ มีการประกาศตัวเลข Non Farm นะครับ Non Farm Payroll ซึ่ง นะครับ การประกาศตัวเลขก็ทำให้เกิดการสวิงของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หลังจากตัวเลขที่ประกาศออกมานะครับ ก็มีการเหวี่ยง ทำให้เกิดการกด ราคาทองคำลงไปนะฮะ ไปทดสอบที่ราคา สองแปด ห้าสาม นะครับ สองแปดห้าสาม แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปที่ ไฮ สองแปดแปดห้า เพราะฉะนั้นกรอบแรกสำหรับราคาทองคำ กรอบแรกสำหรับราคาทองคำ ที่ เราจะต้อง ดูราคานี้ไว้นะครับ ก็คือแนว แนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ สองแปดสามสอง สองแปดสามสอง นะครับ เป็น เป็นราคาแนวรับ แรก ในกรอบใหญ่ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ไฮของ วีคที่แล้วนะครับ ราคาประมาณ สองแปดแปดหก ซึ่งกรอบนี้เป็นกรอบเข้าเข้าโซน เขาเรียกว่าโซน sideway นะครับ โซน sideway ขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเรา ถ้าราคาหลุดลงมา ต่ำกว่า สองแปดสามสอง นะครับ มีโอกาสมา test ที่ราคา สองแปดหนึ่งสอง ราคานี้นะครับ ถ้าทะลุลงมามีโอกาสลงไปที่ สองแปดหนึ่งสอง ครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ราคาขึ้น เหนือราคา pivot ของวันนี้ก็มีโอกาสขึ้นไป test สองแปดแปดหก อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกรอบ sideway แท่งใหญ่ของ Time Frame สี่ ชั่วโมง อันนี้ก็คือกรอบ กรอบเอ่อการเคลื่อนไหวของ ราคาใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ไปดู Time Frame เล็กกันบ้าง Time Frame เล็กก็หาจังหวะ ย่อ buy นะครับ เพราะว่าเทรนหลักหรือเทรนใหญ่ของ ของทองคำ ยังเป็นเทรนขา buy แต่ระมัดระวังนะครับ ขา buy ก็คือถ้าลงมาต่ำกว่า สองแปดสามสอง ก็ระมัดระวัง นะครับ หรือมีการจัดการออเดอร์ฝั่ง buy แต่ถ้าเกิดว่าราคาลงมาไม่ต่ำกว่า สองแปดสามสอง ก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสขึ้น all time high ได้ เพราะว่าธีมหลักๆของ เอ่อทองคำก็ยังเกี่ยวเนื่องกับ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งดอลลาร์สหรัฐณปัจจุบันนี้นะครับ สถานการณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงอัตราดอกเบี้ยของเฟด นะฮะก็ยังส่งผลให้ดอลลาร์ยังมีทิศทางไปในไปในทิศทางในการอ่อนค่าอยู่นะครับ ค่าของ Pivot นะครับณวันนี้เช้านี้มีการยกตัวขึ้นไปแล้วก็ยืนเหนือ Pivot ขึ้นไปได้นะครับราคายังยังทรงอยู่ข้างบน Pivot อยู่นะครับ ส่วน กรอบของ UnicornPanel ครับ ก็อยู่ที่ สองแปด เก้าสาม สองแปดเก้าสาม นะครับแล้วก็ supply อยู่ที่ สองแปดสามเก้า ซึ่งเป็นกรอบ ขนาดใหญ่แล้วก็ส่วน Pivot ครับยังยังบอกว่าราคามีโอกาสขึ้นไปถึง สองเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ สองเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ support ก็อยู่แนว สองแปดสามสอง เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นในแต่ละช่วงของตลาดนะครับ นักลงทุนก็ต้องมาเช็คตัว currency นะครับ currency ระหว่าง เอ็กซ์ เอ ยู กับ ยู เอส ดี นะครับเป็น ช่วงๆนะเป็นช่วงๆของตลาดเช่นตลาดเช้านะครับเราก็มาดูนะครับแล้วก็ สามารถเล่น ในการถือออเดอร์ได้นะครับก็คือประมาณช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงบ่ายสอง ของตลาดยุโรปนะครับส่วนตลาดยุโรปเราก็มาประเมินสถานการณ์ของ ของเอ่อ currency อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือปัจจัยของทองคำนะครับเรามาดูกันครับว่า แล้วข่าวในสัปดาห์นี้มีผลอะไรกับทองคำไหมนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เช้านี้ก็ ยัง ไม่มี อิทธิพลอะไรมากนะครับแล้วก็สกุลเงินที่ มีการประกาศไปก็มี เจ พี วาย นะครับ เจ พี วาย ส่งผลทำให้ เจ พี วาย อ่อนค่าในเช้านี้ แล้วก็ วันพรุ่งนี้ คืนนี้มีการประกาศของประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับคุณลากาศจะขึ้นเวที เอ่อตอนสามทุ่มนะ ดอลลาร์สหรัฐครับ คุณพาเวลครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับหรือเฟดก็จะมี ขึ้นเวทีแถลงการตอนสี่ทุ่มของวันพรุ่งนี้ เป็นการแถลงการนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี โอเคมีการวัน วันพุธครับวันพุธ มีการประกาศ คอ ซี พี ไอ นะครับ สองทุ่มครึ่งนะ วันพฤหัสก็จะมี มีปอนด์นะครับ มีปอนด์ จี ดี พี ไตรมาสสี่ การ ยื่นสวัสดิการนะครับ การว่างงานวันพฤหัสครับ วันศุกร์ก็มี Core Retail Sale นะครับ ในทุกช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ ก็วันจันทร์อังคารพุธก็ยัง ยังเทรด ในกรอบ sideway น่าจะอยู่ในกรอบ sideway นะครับ น่าจะอยู่ยังในกรอบ sideway ซึ่ง ก็ยังยังน่าจะ เป็นการ การวิ่งอยู่ในกรอบใหญ่ โอเค เรามาดูในส่วนของ คู่สกุลเงินกันบ้างนะฮะ คู่สกุลเงินในเช้านี้ครับ ออสเตรเลียยังแข็งค่านะครับ ออสเตรเลียแข็งค่า ส่งผล ทำให้ดอลลาร์ของเรานะครับ มีการอ่อนค่าลงมานะครับ ธีมของยูโร ธีมของปอนด์นะครับ ยังเป็น ยังเป็น downtrend นะครับ ยังเป็น downtrend ซะส่วนใหญ่ เช้านี้ยกตัวขึ้นมานะครับ มีโอกาสยกตัวขึ้นมาบ้าง แต่ว่าธีมส่วนใหญ่ของ อี ยู อาร์ กับ จี บี พี ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นนะ ส่วน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่านะครับ คู่ไหนที่จับคู่กับ ยู เอส ดอลลาร์แล้ว ยู เอส ดอลลาร์อยู่ข้างหน้า ก็มีโอกาสลงนะครับ ส่วน ถ้าจับคู่กับ ยู เอส ดอลลาร์แล้ว ยู เอส ดอลลาร์อยู่ข้างหลัง ก็มีโอกาสขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือการจับคู่ของ Currency ในระบบของ ซี เอส เอ็ม ใน Unicorn ทั้ง Dashboard แล้วก็ UnicornPanel ครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ในเช้าวันจันทร์ ซึ่ง กราฟยังมีการสวิงอยู่ในกรอบซะส่วนใหญ่นะครับ เป็น sideway นะฮะ ดีเปอร์เซ็นต์ ในค่า Pivot ส่วนใหญ่เป็น sideway นะครับ อี จี เลือกทางในการในการจะลงในเช้านี้ เอ็น ยู นะครับเนี่ยเลือกทางในค่าของ Pivot นะครับ ดีเปอร์เซ็นต์ ก็คือในส่วนของ Pivot นะ ส่วน Fibo ก็แนวโน้ม ตอนนี้เอ่อ G E G อี ยู นะครับ ก็อยู่ในโซน โซน โซนล่างนะครับ อยู่ในโซนล่าง อันนี้ก็ ใช้เครื่องมือนะครับ Unicorn Dashboard กับ UnicornPanel ในการวิเคราะห์สถานการณ์ในการเข้าออเดอร์ของนักลงทุนทุกๆท่านครับ มีข่าวสารอัปเดตหรือมีการเคลื่อนไหวในกรอบของกราฟ จะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ